สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาอธิบายกันเรื่อง ที่นอนอีกหนึ่งชนิดนะครับก็คือที่นอนที่ทำจากฟองน้ำอัดนะครับที่นอนจากฟองน้ำอัดคืออะไรคือการนำฟองน้ำมาบดให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ ผ่านกรรมวิธีการอัด ด้วยเครื่องอัดความหนาแน่นสูงนะครับ ทำให้เกิดความหนาแน่นที่นอนจะมีความหนาแน่นมากแล้วก็มาผ่านกระบวนการการ อบ ความร้อนให้แห้งฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ตัดเป็นรูปทรงตามที่ต้องการนะครับทีนี้ ทางในรูปนะครับก็ นี่นะครับก็คือฟองน้ำอัดนะฮะ ก็จะเป็น เหมือนฟองน้ำมีจุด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 หลายสีเนี่ยนะคือการเกิดการจากนำเศษฟองน้ำมาปั่น ให้ แล้วมาอัดให้แน่นนะฮะอันนี้ก็จะคือ ฟองน้ำธรรมดา นะครับก็คือฟองน้ำที่เราทราบกันทั่วๆไป นะครับ ทีนี้ ถ้า เรามาดูด้วยตากันเลยว่า ฟองน้ำธรรมดากับฟองน้ำอัดเนี่ยต่างกันยังไงเราจะลองกดนะฮะอันนี้ก็คือฟองน้ำธรรมดา ซึ่งมีความหนาแน่นสูงอยู่แล้วนะฮะ นี่พอกดไปปุ๊บนะครับก็จะ ยวบไปตามแรงกดนะครับ ส่วนฟองน้ำอัดนะฮะ เรากดด้วยน้ำหนักเท่าๆกันนะครับ ก็จะคงตัว นะครับ นี่คุณสมบัติ ของฟองน้ำอัดนอกจากในเรื่องความหนาแน่นสูงแล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณานะฮะถ้าเราจะเลือกซื้อที่นอนฟองน้ำอัดควรเลือกจาก โรงงานที่เราไว้วางใจนะครับเพราะว่า โรงงานที่ได้มาตรฐานเนี่ยเราจะสามารถ มั่นใจได้ในเรื่องเศษเรื่องวัสดุที่นำมาทำฟองน้ำเพราะเนื่องจากทำฟองน้ำชิ้นเล็กคือต้องเป็นฟองน้ำคุณภาพสูง นะครับแล้วมาอัด ด้วยกระบวนการที่ใช้เครื่องอัด ที่มีเทคโนโลยีมันจะได้หนาแน่นแล้วที่สำคัญกระบวนการอบแห้งฆ่าเชื้อ นะครับอันนี้สำคัญมาก นะครับต้องได้มาตรฐาน ทีนี้ที่นอน <coughs> ฟองน้ำอัดเนี่ย นอกจากคุณสมบัติดีในการความหนาแน่นสูงอายุงานทนทานมากเป็น10ปีขึ้นไปเลยนะฮะ เราสามารถซื้อ10ปี15ปีเราแค่มาเปลี่ยนผ้านะฮะ เราก็เหมือนที่นอนใหม่ได้แล้ว นะครับแต่ว่าที่นอนฟองน้ำอัดก็มีข้อเสียนะครับ คือ1เนื่องจากเป็นฟองน้ำอัดความหนาแน่นสูงนะครับ ก็จะเลยหนักนะฮะเคลื่อนย้ายลำบาก 2ถ้า โดนน้ำความชื้นเช่น หนูอาจจะ รถที่นอนไปเนี่ยมันก็ยังสมบัติเดิมของฟองน้ำอยู่เพราะฉะนั้นก็มา นะครับ ในระยะยาวเนี่ยที่นอนฟองน้ำอัด ถ้าเปรียบเทียบกับที่นอนที่มีลักษณะแข็งเหมือนกันก็คือใยมะพร้าวคือในระยะยาวใยมะพร้าวเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นอันตรายได้ ถ้าเป็นยางพาราซึ่งกว่า ในระยะยาวอายุงานสั้นกว่าจะตกสะเก็ดเป็นขุยๆได้ นะครับเพราะฉะนั้น ที่นอนฟองน้ำอัดก็คือ หนึ่งในตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการ ที่นอน มีความทนทานในระยะ ผู้ใดที่จะเหมาะกับที่นอนฟองน้ำอัดครับ ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับเพราะว่า ความหนาสูงเวลานอนจะไม่ยวบเหมือนเมื่อกี้ที่เรากดนะครับ จะไม่ปวด หรือคนที่มีน้ำหนักตัวมากๆถ้านอนที่นอนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำหรือสปริงหรือยางพาราเนี่ย น้ำหนักตัวที่ มากลงไปนานๆนะครับที่นอนก็ จะยุบได้ ก็ ผมก็ขอฝากหนึ่งตัว ที่นอนฟองน้ำอัดให้ทุกท่านพิจารณาในการ เลือกซื้อที่นอนในครั้งต่อไป นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่นอนดาร์ลิ่งนะที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำ ขอบคุณมากครับ